shinkolite คืออะไร ทำความรู้จักกับ shinkolite shinkolite คือแผ่นอะคริลิกโปร่งแสงเกรดเอคุณภาพสูง เหมาะสำหรับงานหลังคาโปร่งแสงแผ่นเรียบ เช่น หลังคาโรงรถ หลังคาหน้าบ้าน และกันสาดโปร่งแสงหลังบ้าน shinkolite ผลิตโดยการร่วมทุนของ Mitsubishi Chemical และ SCG Chemical โดยใช้นวัตกรรมใหม่ในการผลิต มีคุณสมบัติเด่น แผ่นเรียบเสมอกันทั้งแผ่น มีความโปร่งแสง และมีผิวมีความมันวาว ติดตั้งแล้วบ้านดูสวยงาม การติดตั้งแผ่น shinkolite ควรซื้อแผ่นและอุปกรณ์ติดตั้งจากตัวแทนจำหน่ายที่เป็นมืออาชีพ เช่น KUNNAPAB Home Solution โดยจะมีคู่มือติดตั้งให้กับลูกค้าและช่างหลังคา ซึ่งจะต้องติดตั้งตามคู่มืออย่างเคร่งครัด ต้องการศึกษาเพิ่มเติม ค้นหาคำว่า shinkolite kunnapab ใน Google หรือติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้ที่เบอร์ 0955150600 หรือแอดไลน์ @KUNNAPAB